สี่ราศีดวงการงานน่าเป็นห่วง อุปสรรคและศัตรูเพียบ เหนื่อยหนัก คือราศีไหนบ้างไปเช็คดวงการงานกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีกุมการงานเหนื่อยกับการเดินทางมากพอสมควร แถมผลที่ได้ยังเอาแน่ไม่ค่อยได้ ราศีสิงห์การงานน่าหงุดหงิดอย่างมาก แม้จะทำงานหนักแต่เหมือนถูกมองข้ามอยู่ตลอด ราศีกันการงานอุปสรรคเยอะโดยเฉพาะจากคนที่คิดว่าจะช่วย สุดท้ายกลับเพิ่มปัญหา ราศีตุลการงานมีคนจ้องเล่นงานคุณอยู่ ขอให้ทำอะไรด้วยความระมัดระวัง อย่าประมาท กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไปด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด ดอท คอม
เช็คดวงแม่นๆกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวง มีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นยังไง เช็คโชคลาภความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ ในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วง สิบ คำถามเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน การันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวง สนใจแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยค่ะ หรือโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า